ครับพี่น้องมันโลกคุณหนูเบิ้ง เบิ้งหนูเบิ้งหนูพุ่นล่ะได้ตั้งหลายตัว
เอาอะไรมาอีกนะ
หนูคือเหลืองสิจุงเบ
อัน อะไรวะ
หนูคือเหลือง หนูถึกเทียนครับถึกเทียนถึกเทียน
เทียนครับมันไม่นาเลยว่ะเด็ก
อ๋อ
มันหน่อยๆตัวนี้เนาะบ่ใหญ่ปานรถนั่นเนาะ
อ๋อพี่น้องโลกคุณหนูครับมึง
รุ่นนี้กำลังแสบคือกันรุ่น รุ่นนี้ก็กำลังแสบแต่เขา
ช่วงมันต้องใหญ่กว่านี้นิดนึง
แต่ถ้าเป็นผมผมก็มักใหญ่กว่านี้นะ
ถ้าหนึ่งไหมตัวใหญ่หนึ่ง
จริงๆจะทำอะไรกินเดี๋ยวผัดกะเพราเหรอ
นกอ่ะ อ่า อ่าพี่น้องโลกคุณหนูพี่น้องนี่ บ่แม่นเป็นต่อหนูมาเมื่อคืนนี่ <laughs> มือเนียนหนามือเนียนหนา
ตอนตอนรู้ท่อครับ
หนาว
ตอนรู้ท่อ
ตัวหนูตัวมาครับ
ตอนรู้ท่อ
เมื่อกี้น้องกวนอะ
หลายตัวพี่น้อง
ลุงเล็กเมื่อกี้น้องกวน
อ่า
กล้องก็เลยไม่โดนคน ไม่เห็นบ่าวแมน
เทียนเบิดประสิทธิภาพแล้วนี่
ไม่ใช่เขาต้มแต่เทียนเฉยๆนี่เขาไม่ต้องต้มใส่น้ำ
พี่จอนบอกให้ใส่น้ำนะ
ต้มใส่น้ำตัวต้มใส่แต่เทียนหนึ่ง
วางไว้สิลูก
ไม่อยากกับเทียนหลายเทียนจะพาไปเอาอยู่วัด
มาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆ
เราเทียนพรรษา
เทียนพรรษาเลย
ครับพี่น้องครับ เป็นไดเนาะพันทั้งผู้ที่ส่งมื้อคืน
ไหนไปดู
มื้อมื้อคืนก็เห็นเป็นไซหนูอยู่ ฮะ
หนูน้อยครับหนูน้อย หนูปุกน้อย
พันทั้งผู้ที่ส่งเห็นเป็นไซหนูอยู่มื้อคืนได้กินบ่เนาะหนู <laughs> เห็นคลิปเขาลงคลิปไปใส่หนูเด้บ่ดีเด้
นี่
เออบ่ดีเห็นเขาลงคลิปไปใส่หนูอยู่
ทำไมใจมันเกี่ยงปะทีนี้
อันนี้ก็เอามีดโกนครับผู้ที่ส่งมื้อคืน
ไหนไปดู
มื้อมื้อคืนก็เห็นเป็นไซหนูอยู่ ฮะ
หนูน้อยครับหนูน้อย หนูปุกน้อย
พันทั้งผู้ที่ส่งเห็นเป็นไซหนูอยู่มื้อคืนได้กินบ่เนาะหนู <laughs> เห็นคลิปเขาลงคลิปไปใส่หนูเด้บ่ดีเด้
นี่
เออบ่ดีเห็นเขาลงคลิปไปใส่หนูอยู่
ทำไมใจมันเกี่ยงปะทีนี้
อันนี้ก็เอามีดโกนครับ
ของพ่อนี่ขนหมดละของลุงเล็กยังเหลืออีกตั้งหลายตัว
มันหนังขาดตา
อืม
หนังขาด หางมันนี่ดิ
นะ
หางมันนี่จังไหน
ขึ้นไป
อ๋อค่อยลนเอา
เต็ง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 เอ๊ะไม่โดน
ลงไปก็ได้
ทำโทรศัพท์ตกน้ำนะลูก
เอ้ยห้องเราเขากั้นข้างใน
ตรงหน้าพ่อละ ส่งหนูส่งหนู
นั่น
ส่งหนู
กั้นให้มันเป็นสองห้อง
ตรงปากมันใช่เลือดไหมนะ
มันก็ต้องกั้นมันก็ต้องทำฉากหลังหลังเคาน์เตอร์ด้วย
มาครับพี่น้อง มีเมนูหยัง
ปิ้งหนูครับ
ปิ้งหนูบ่ ปิ้งหนูกับปิ้งกับปิ้งปากเป็ดพี่น้องเจ้ากำลังซื้อมาให้
ปิ้งหนู
โอ้
มีปอกเป็ดด้วย
ย
คือเจ้ากำลังซื้อปากเป็ดมาให้
วันนี้เขาลอง
อะไร
เข้าไปใน ได้ไปเก็บพระเจ้ายัง เออเก็บแล้ว
ไปหาพ่อบ้าง
เขา
อึ๊บถอยออกมาถอยออกมา
ไปตั้งแต่เมื่อวาน
เอ้าไม่เจอหน้า
ไปเมื่อวาน
เอ้มันไม่ค่อยอยากนั่นเลยฮะมันไม่คือวันนั้นเลยวะ
ออกไปเลยเหรอปุ๊บไปเลยก็มาส่งของ
พ่อหนูถ่ายพ่อด้วยเด้อ
ย้อนกลับไป
จ้า
อืม
เมื่อกี้เสียเข้ากล้องแม่เมื่อกี้
เก็บเลยดีกว่านี่ก็เดี๋ยว
มาจานลุงเล็กฟังนานมามา
เดี๋ยว มันจะไปตอนเย็นแล้วก็ลืมอะไรประมาณนี้
หนูรับเอง
โทรศัพท์ใคร โทรศัพท์แม่ ยับยับใครโทรมาเจี๊ยบ
เขาลองเข้าไปในลาซาด้า เขาลอง ไปจัดของดูอ่ะมันหมดแค่สามพันกว่าบาทรวมแต่ช่าง
ส่งของอีกแล้วเหรอ
มีแต่ช่างมีเครื่องปริ้น
ฮะ
มีปืน ปืนรับประกันปีหนึ่งแต่ช่างก็รับประกันปีหนึ่ง
เบอร์ใครบุ๊
เครื่องปริ้น
ศูนย์หกสี่
รับประกันสามเดือน
ของลุงเล็กไปถึงไหน
เครื่องปริ้น นะ เครื่องปริ้นเลย
เนมแดงไปบ่
ไปไหน
ไปจับบ่เขียด
ไปนี่เดี๋ยวเองลบขนกระนุนนุยเสร็จแล้ว
กันนอน
กระนุย
ไปแย่งกันแบบมันพิษเดือด
เอา
มัน
เสร็จแล้ว
ต้มจีนไม่วางดีๆไปถือไว้เดี๋ยวมือ
เสร็จแล้วไปถ่ายน้ำมันเครื่อง ทิ้งไว้
เราไม่นิ่ง
แม่นบ่แม่นเฮ็ดหยังครับถอนขนกระนุย
ฟันพันกันนุย
เออ
จริง
เอาก็แม่นบ่แม่นติ
จากเลย
ป้าลุงลุงเล็กเอากี่นาที
บ่แม่นเงิน
เอาบ่แม่นบ่เอาบ่รู้แหล้ว
ลุงเล็ก
นั่นไง
ใครสิเหมือนเล็กเนาะ
นั่นไง
นี่
เงินก็มีคนไปกดให้
พ่อเอาเงินหนูก็ได้หนูมีอีกสองร้อย
อ๋อนี่
ไม่อยากเลยเองต้องอยากได้ก็ต้องไปกดเอาเอง
ห้าเลย
เล็กไม่มีคนกดให้ใส่ให้พ่อ
ฮะ
นี่คือยัง
เดี๋ยว
เอาพี่น้อง หาค้างมันครับหาค้างมันเฮ็ดจริง
เล่นอะไรกันเอ่ย
ปิ้งหนูอ่ะ
เออ ถอนโคนกระนุย
ทอนคน ทอนคนที่เราก็ปิ้ง
อะไรอ่ะ มูลไส้เดือน เย่
โอ้ยสั่งมาเท่าไหร่นะ
ฮะ
สั่งมาเท่าไหร่
แตงมาสามถุง
เราไม่เห็นอย่าง
เดี๋ยวไปพรุ่งนี้เดี๋ยว
ใส่บอลสี
เดี๋ยวพาไปฟาร์มไส้เดือน เตลิด ไอ้ตรงบ่อทรายป่าทางนี้เขาเรียกไส้เดือน เขาเปิดเป็นฟาร์มเลยฟาร์มเริ่มเลย
ไส้เดือนมันแพร่พันธุ์ง่าย
เลี้ยงเป็นรายได้เสริมไหมล่ะสิ
เอาจริงเลยเหรอเจ๊โอ้ เฮ้ยเจ๊จุ๋ย
เอาไว้ผัดกิน
มันเจ๊จุ๋ยเจ๊จุ๋ย
อ่ะมันยังไม่ตายเหรอ
อันนี้มันขี้มันมันไม่ใช่ตัวมัน มูลไส้เดือน
ครับเบาเล็กเบาเล็กเห็นหยัง
ถอนขนกระนุยครับ
หืม
โอ้ยนอคักเนาะ
ทำไม
อันนี้ในกระเป๋าพ่อหนึ่งร้อยยี่สิบ
ไปเห็นว่ากัน
อืม
อาบน้ำไปลูกไป
หนูครับขาวจั๊วะเลยครับหนูครับ
หนูจะขับหนู
หนูด้วยจ้า
หนูด้วยจ้า เบาแบนไปดักมาครับคาท่อเลยครับ
สั่งกิโลความครับ
สั่งกิโลพร้อม
นี่อยู่พี่น้องไม่ได้ไปดัก ไม่มีเวลาครับเทงานครับ บางคนเสร็จแล้วพี่น้องเรื่องคนตาหลากอยู่ กำลังล้นครับ
ไม่กินเพราะเลิกละ
พี่น้องอู้ยใหม่
มันปวดตรงสะบักใช่ไหมแม่
ใหม่ซื้อพี่น้อง
ฮะ
ตรงสะบักใช่ไหม
ใหม่ซื้อครับ
มันแถวแก้มตูดนี่นะ
เป็นคือกันนี่
ฮะ
เป็นคือกัน
แล้วมันก็ปวดลงข้างน่องไม่ไม่ปวดลงข้างน่องปวดแต่ต้องตูดนี่แหละ
เออ อืม
เพื่ออะไรก็ไม่รู้
นั่นแหละเกี่ยวกับระบบกระดูกสันหลังตะโขง
เอาหลังก็ไม่เห็นปวด
มัน มันจะเป็นช่วงนี้ มันจะเป็นช่วง เนี่ย ที่มันทับอ่ะ ปึ๊บแล้วมันจะปวดช่วงนี้
อ่า
เออแล้วมันจะลงขา ต้อง นั่งแล้วนี่ กายบริหารนั่งแล้วนี่ นั่งอย่างนี้แหละแต่พับขาขึ้นมาปุ๊บแล้วโน้มตัวลง นั่งอย่างนี้ เส้นเนี่ยเราก็ค่อยโน้มตัวเรื่อยๆให้เส้นยืด
อะไร
มันปวด
ปวดตูด
อาบ
มันเป็นเลอะๆเลือนๆไงไม่รู้ ไม่เหมือนเก่าอ่ะ
นี่มาพ่อมาเด้อ
เออมันเป็นแปลกๆยังไง
เนี่ยแม่นั่งอย่างเงี้ย เนี่ย นั่งตรงนี้ปุ๊บก้มอย่างนี้ อืม รัดพยายามฝืนนิดนึงนั่นเดี๋ยวว่า
โอ้ย
นั่นแหละต้องพยายามฝืนนิดนึง นานๆคาไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวเสร็จมันจะเริ่มคลาย
นี่สิมันเข้าคออยู่
ต้องออกกำลังกายให้เส้นมันยืด
เสร็จเข่าคออยู่
มันก็ใครมา
วิ่ง
ว่าเรานั่งขับรถหมดวันนี่
ลนลนเอาเลยเอาเอามันขึ้นเอามัน เอามันให้มันแห้งน้ำได้น้ำมันแห้ง
อันนี้คือปลาทูทอด อันนี้คือน้ำมันทอดปลาทูเหรอ
นักนักเมื่อคืนนี่นักโคตร ค่อยจะคิดเบา
เลิศเบาเลย
วายเบาสามกลุ่ม
ท่านพี่เขาจัดให้หนักเกิน
น้ำมันทอดไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ย
สามกลุ่ม
ปลาหมึกใช่ไหมเจี๊ยบ
มันจะมีถ้าเกิดไม่ใช่กระดูกสันหลังเขาเรียกกระดูกชุดจานทับเส้นประสาทพอดี
เหรอ
อาการก็จะมึนๆหน่อย มีเคสอยู่ช่วงหนึ่ง ลองเปิดดูไอ้ท่าบริหาร
กระเทียม
ใน YouTube อะ ที่มันก็ไอเจเขาทำกันนะ
ปวดปวด แต่ว่าที่ก็หายเลย
เออบางทีก็หายบางทีก็เป็น
อืมบางที่ก็เป็น
ง่วงเราเนี่ย
เราจับเส้นตรงเนี้ยดูอะรู้เลยมันจะแข็งเป๊กเลย
อยากกินน้ำว่ะ
ตอน ตอนตอนกลับมาจากนู่นหายแล้วเด็ก
พี่น้องครับเสร็จแล้วครับพี่น้อง
นี่แมน
นี่สิคั่วครับเป็นที่
ที่สูตรสุดท้ายพักกัน
ทำการคั่วหนูครับ
อะไรร้อยหกสิบ
เขาเขียนเนี่ย
บ่ว่าง เขียงบ่ว่างยังว่าจะเอาซับปากเป็ด
เอา
ต้องรับแล้ว
รับมาเลยหนังอ่ะ
บ่มันสิทอดบ่สุก
ทอดหมดหัวเลยตัวเอง
โอ้ย
มันสูตรไผสูตรมัน
เร็ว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 สั่น
รอก่อน
สวัสดีครับพี่น้อง
คั่วหนูครับคั่วหนู
ขั้วหนูครับ
ลูกคนเสร็จแล้วครับตัว
ลกคนที่เราก็มาขั้วหนู
โอเมนคั่วกระนุย
คืนนี้ก็ขั้วหนูที่เราก่อนสิออก
ออกล่าครับ ไปจับเขียด
ไปหาจับเขียดครับ หาจับเขียดไปหาตีสโด
จับเขียดไว้ไปตีปลาโดเดี๋ยวจะมีคลิปปลาโดพี่น้องเบิง เดี๋ยวมันสิบ่มีคลิปปลาโดพี่น้องเบิง ติดมือ
เอา โทรศัพท์กูอะ
พี่น้อง แกออกเสีย แกออกเสียเนาะ ดึงพ่วงนี้เลย ปึ๊ด
อืม
ปึ๊ดปึ๊ดมันมันไหลพี่น้อง เอาไป
แล้วก็เอา
นี่เอาลูกมันนี่เอาพ่วงมาเด้อได้ได้เด้อเอากล้องมา
เอาให้พี่น้องเบิ่งดู
นี่นี่เอานี่
เขาเอิ้นหม้องหม้องนี้มันหม้องคิ้วครับ
คิวๆมันครับ
มันคิ้ว
เอาออกพี่น้อง
สองฝั่ง
สองข้างเออออกแล้วสองข้างข้างดากมันก็มีพี่น้อง
แม่นบ่ มันอยู่ตรงนี้ไหนเอามาให้พี่น้องเบิ่งดูแม่นนี่บ่เอาขึ้นก่อนก่อน
นี่ นี่นี่นี่
บ่แม่น
นี่ นี่
ลองเบิ่งตรงนี้ดีๆดู เอ้ามันอยู่ไสอ่ะ
หนูน้อยนี่นี่นี่พี่น้อง
เออนะมันขาดเหรอ
นี่เอาออกค่อยไปคิวครับ
อ๋อมันสิได้บ่คิว
โทรศัพท์เอง มีแบตป่ะ
ไหนเครื่องไหน
เครื่องนี้แหละ
บ่รู้แล้ว
เอ้ยอีกเครื่องนู้นมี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 แบตอยู่ ห้องอีแมนมีเน็ตไหม
เอามี มันไม่ต้องใช้เน็ต
ทำไมไม่ต้องใช้เน็ตไปจับเขียด
เอ้ยจับเขียดก็ต้องเครื่องนี้แล้ว อืม จับเขียดก็ต้องเครื่องนี้แต่ของเอง
จับเขียดเอาหอดโทรศัพท์เลยพี่น้องถ่ายคลิปจับเขียดบ่
ใช้เขียดจับเขียด โอ้ทำไมเลือดตกโคงหลายโนดนี่
แดงมามีท่อนตีรุนแรงอุ้ย ถือบ่วงดินแห้ง
อืม
มันดิ่นคากไรมันถือบ่วง เบิ่งครับเลยผ่านพุทธิสงฆ์ ผ่านพุทธิสงฆ์เบิ่งแน่วิธีการเขาไปหาใส่หนูมา อย่าพากันไปหายางรอกันแท้ซื้อหลาย
<laughs>
<laughs> ยางรอกันแท้ซื้อ ตื่นเช้ามาบ่เห็นได้หนูจักไอ้ หนูมันดุดบ่วงขึ้นว่าซั่นว่าเพิ่นว่า <laughs> หนู โอ้หนูมันดุดบ่วงขึ้นเลยเพิ่นว่าเด้ไอ้หนึ่งว่า เป็นพานทางพุทธิสงฆ์ครับ
ค่อยไปล้าง
เครื่องเราเมื่อกี้บอกว่า
<laughs> มันก็นึกในใจมันสิรอขากูดีเลย
ข้าบอก
มันบ่กล้ามาแล้วถ้าเป็นบ้านหมู่มันมันก็กล้ามา ความจริงแต่มันบอกแม่มันแม่มันก็ให้มา มันบ่กล้าบอกหรอก
จักตัวเจ็ดตัวเลยเนาะ
อืม
เห็นบ่
อืม นั่น
คิ้วๆมัน
อืม
เจ็บเสียได้
แตกเลย แม่นบ่
เป็นไง เอาก็คิ้ว มันเป็นเสียบ สี่นี่สองตัว แล้วขี้แตก ตัวนี้ขี้แตกครับโอ้ย เอาเลย เอาละพี่น้องเนาะ เดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กด ซับสไครบ์ กดติดตามเลยครับเดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปให้เบิ่งครับ อาจจะมีคลิปไอ้ตีประโดไว้ไว้นี่ครับ มีแท้ๆคลิปตีประโด
คอยติดตามกันครับ
ครับเดี๋ยวจะมีช็อตดีๆให้เบิ่ง
อืม
นะครับสวัสดีครับ